บางนี่มึงแน่เงี้ยวบางนี่กี้
โอ้โหนี่เหรอ FC
เงี้ยวใส่ขี้ฟาง
ไอ้
นี่
ลูกเอาแกลลอน
โอ้ยมันไม่เหนียวบนมือ
โซล่าอยู่ทางห้องน้ำทางห้องน้ำแกลลอนไอ้ มีเท่าๆน่ะ โซล่าหรือลายอยู่กันมาหมด เอามาที่หาดโซล่ามัน
เมงงว่าจะทำตัวอะไร โต๊ะอยู่ห้างได้ซ้อนหน่อย
ตอนนี้ก็กำลังเร่งไฟ
นวลอนงคำลงแล้วจะไปไหน ตบมือดิ สามเลยนะ นวลอนงคำลงแล้วจะไปไหน พร้อมกันเด้อ
เดี๋ยว เป็นป้าว่าไปเปลี่ยนเสื้อเห็นเสื้อเปลี่ยนเห็นใช่ไหม ปกติอะนะ ปกติวันนี้
น้องโอวะ
ปกติแล้ว
โอ้ พี่เสือ
โต๊ะมันน้อยไปหรือเปล่า
ยังไม่ให้
จากพี่ยูโรครับคุณลุง
ยังสวยงามเลยนะคะเนาะ
คุณยูโรครับผม
ยูโร
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวกล้องกูอยู่ไหน เดี๋ยว
สีชมพูเหมือนกันเลย
ยาชีกล้องอยู่ไหน เดี๋ยว
ลุงมีการ์ดด้วย
นัด
ด้วย
คุณยูโรนะครับ
เดี๋ยวกล้องอยู่ไหน เดี๋ยว
ขอบคุณคุณยูโรนะครับธิดาเศรษฐีนะครับ
ครับผม
โอ้เมื่อมีไฟ
เดี๋ยว ลุง
เออสมอเบมคือแฮเตอร์
ให้กับ
ดอกไม้กินได้ไหม
วันนี้นะครับ ขอบคุณเสือปาไปด้วยนะครับที่เป็นธุระนะครับให้คุณยูโรนะครับ ขอให้คุณยูโรนะครับประสบผลสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
เต็มเมื่อสันยายมาเบิ่งนี่เบิ่งสันนี่
ลุง
ไปมีเป็น
ก็เป็นตัวแทน
ข้างล่างมีกล่องของขวัญนี่นะ
เป็นตัวแทนคุณยูโรนะอวยพรให้คุณลุงนะครับประสบความสำเร็จในทุกสิ่งหวังแล้วก็มีความสุขมากๆตลอดไปครับ
Happy birthday, happy birthday to you.
นุเบิ่งสันเกือบสันขาดเลยเห็นบ่บัดนี้ไปบ่เป็นเลยสัน
คาซิโอว่าพิษว่าพิษ อันนี้ก็คาซิโอเหมือนกันคาซิโอ
ไปดีกว่าไม่โอนเนี่ย
ว่าพิษ
โอ้ยบัดนี้คือน่าสงสารแต่ละเปรี้ยว เกือบขาด มันขี้ตมเฮ้ยนี่เห็นเนาะ นุฉันขอจับแน่
ก็ขอบคุณคุณหมอ
อย่าทูร้ายเฮ้ย
ฝากติดตามช่องคุณหมอในไทยด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับ
วันนี้สองรายการเลยคุณหมอ
พูดเสียงดังฟังชัดเลยทั้งวันเป็นเสียงดัง
ขอไม้ครับขอไม้หน่อยครับ
เริ่มแหบแล้วครับ
วันนี้คุณหมอมีทั้งหมู หลายกิโลเลยนะคะ แล้วก็เค้กวันเกิดของลุงพล
วันลงมาถึงเมื่อเนี่ย
ขอบคุณคุณหมอ
คุณหมอแนนซี่ไทยนะครับ ที่มอบ
ไม่
นะครับงานมันครบรอบวันเกิดปีนี้นะครับ ขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอ พรให้คุณหมอในสีไทยนะครับ ประสบ ผลสำเร็จนะครับ ทุกประการนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับจากใจ
Happy birthday to you.
เดี๋ยวยังไม่ได้เป่าเลยยังหลายอันอยู่
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
เป็นไปทัวร์
วันนี้ผมเพี้ยนไปมากเลยป้า ตั้งแต่ผมใส่เสื้อชุดนี้เนี่ย ผมเพี้ยนมากเลย เอามอบใหม่ก่อน
โอ้อย่าขยับ
ว้าว เปิดเลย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 
ดูยี่ห้อแล้ว นะน่าจะเป็นนาฬิกาข้อมือไหม
มาจากญี่ปุ่น
เปิดเลยลุงเปิดเลย ใส่ไม่ได้จะได้ให้ หมดออม
โอ้ นี่เชียร์แล้วใช่ไหม
ปาด
ยัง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 ใจเย็น
ยังคุณจะเปิดฝากล่อง
โอเคครับสวยมากเลย
โอ้โห
ของ
จริง
สวยมากครับสวยมาก
เออ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียบร้อยครับเรื่องไปแล้วผม
อัน แต่บ้านนอกเอาไปรูดเด้อ
บัตรเครดิต
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะถึงสักทีหลายชั้นมาก
พี่ขยับไปใส่บ่ได้เลยเพียวเอ้ย เกือบขาดเลยนางเอ็น ขี้ตมเฮ้ย
ทั้งที่ตมทั้งเกิดมา
อย่าขยับไปเด้อข้างหน้านะ
เฮ้ยระวัง
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไม
ไม่มีใครกลัวเลย ไม่มันคือนาฬิการะวัง
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
อันนี้มันจีบกันอยู่เนี่ย
ใส่โก้ครับใส่โก้
ก็
ไม่
คุณกี้นะครับ แล้วก็ จิโกเจแปนนะครับ
ครับ
ถือให้ลุงถือให้
อันนี้ผมวัดข้อมือผมแล้ว
พี่โอฝากไงหาโทรศัพท์
ลุงลองใส่ดูครับ
ก็ขอบคุณ
แต่ข้อลุงใหญ่กว่าเนาะ
คุณแม่มิยุกินะครับ แล้วก็ครอบครัวมิยุกินะครับที่เดินทางมาจากญี่ปุ่นนะครับ เพื่อที่จะ มาอวยพรวันเกิดปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณกี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องมิยุกิชาแนลนะครับพี่โตเจแปนแล้วก็คุณแม่มิยุกินะครับสามช่องที่เป็นกำลังใจให้ลุงแม่ป้านะครับ ที่อยู่ เจแปนนะครับ ก็เดินทางมา หลายวันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณจากใจนะครับขอให้มีความสุขนะครับ เช่นกันนะครับ
ใส่เลยใส่เลย
พี่โก้รู้เล็กไปหรือเปล่าเนี่ย
ผมก็ว่าผมมาออกสามข้อครับวัดข้อตัวเองแต่ดูแล้วข้อลุงใหญ่กว่า ลุงต้องไปใส่เพิ่มอีกข้อหนึ่ง
ลุงบีบด้านข้างครับบีบปุ่มด้านข้างครับ
โอ้ลุงใส่เพิ่ม ก็ลุง
ลุงผิดทางลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง
ผิดทาง
อย่าไปฝืนลุง
ผิดทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่เพิ่ม
ไปใส่ได้มัน
ใส่เพิ่มใส่เพิ่มไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลุงเดี๋ยวของ
ได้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 ยังไง
โอ้
ว่าไง
ขนขาดขนขาดหมดเลย
ประมาณนี้